ช่วงนี้เงินไหลออกมากกว่าไหลเข้า คุณได้ไพ่ห้าเหรียญค่ะ วันนี้นะคะ เรามาคุยเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนแอบคิดอยู่เงียบๆ คำถามก็คือ ทำไมช่วงนี้ เงินถึงไหลออกมากกว่าไหลเข้า จับอะไรก็เหมือนรั่ว หมดเร็วผิดปกติ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณของพลังงานการเงินที่พร่องลง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความเก่งนะคะ แต่เพราะจิตของคุณกำลังกังวล ลึก เหมือนประตูเงิน ค่อยๆปิดตัวเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัว ฟังนะคะ บางทีชีวิตไม่ได้ลงโทษเรา แต่กำลังให้เราปล่อยของเก่าที่หนักออกไปก่อน เพื่อเตรียมรับของใหม่ที่ใหญ่กว่า แต่หัวใจคุณยังเกาะความกลัว เลยเหมือนแก้วที่เต็ม ลองน้ำดีๆก็ไม่เข้า ตอนนี้ให้หลับตาเบาๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งในใจว่า ฉันเปิดทางให้เงินใหม่ ไหลเข้าชัดเจน ขอแค่จิตคุณอ่อนลง นิดเดียว พลังก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินหนักจริงๆ คืนนี้อาจารย์ทำพิธีจุดเทียน เรียกเงิน เร่งโชค ให้ได้นะคะ เป็นพิธีเปิดประตูพลังงาน ดึงโชคกลับมาเร็วขึ้น ขอให้วันนี้ เส้นทางเงินของคุณ เริ่มขยับขึ้นค่ะ